สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ผลบอลเมื่อคืนครับก่อนจะไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตของผลบอลครับ ในวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ครับ ผลฟุตบอลยูฟ่า CHAMPPINESLIGE ครับผม ซักกิลิตครับเสมอทางด้านของการาตาชารายไป2-2ครับ SJK ครับ เอาชนะทางด้านของโมสไป1-0ครับ ดินาโมชาแครบครับ เอาชนะทางด้านของแอสทาน่าไป4-2ครับ นานิโปรครับ แพ้ให้กับทางด้านของพานาทิไหนก้อนไป1-3ครับ เชอร์เวตครับเสมอกับทางด้านของลาชิงโกงไป1-1ครับสลีกิสโมสตาครับแพ้กับทางด้านของโซโลวานบาติราวาไป0-1ครับ เบนดาริกครับแพ้กันทางด้านของ โคเปเฮเกนไป0-2ครับ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูโรปาคอฟเฟสลีกครับ แอตแลนติกครับ แพ้กันทางด้านของปาติชานิส ทิสลาน่าไป0-1ครับ เดอะนิวเช่นครับเสมอทางด้านของสวิสไป1-1ครับ ฮัมรูสปาร์ตันครับ เอาชนะทางด้านของดินาโน ทิสบิลิซิสไป2-1ครับ บอนคานี่ครับเอาชนะทางด้านของ ลาม FC ไป0-3ครับ เตเพนครับ แพ้ทางด้านของ วินเมียร่าไป0-3ครับ ไปต่อที่ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับ ทอคูอาคูเรลี่ครับเอาชนะทางด้านของกอสตาเซนยานาเนสไป1-3ครับ เซลฟอร์ดครับเอาชนะทางด้านของกรินดาวิดไป2-0ครับ ไปตอนที่ผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเสมอกันทางด้านของอัลนาเซอร์ไป0-0ครับ แทฟซอนสเปอร์ครับ เอาชนะทางด้านของราบอกนิสกี้ไป4-1ครับ อูดิเนเซ่ครับเอาชนะทางด้านของ อาบีไรซิกไป2-1ครับ เฮรามเคิลอันมีโรสครับเอาชนะทางด้านของ เอ็มไป1-0ครับ ปอโต้ครับ แพ้ให้กับทางด้านของวูฟแฮมตันไป0-1ครับ เซาแฮมตันครับแพ้ให้กับทางด้านของบอร์นมัธไป2-3ครับ เบนฟิก้าครับแพ้ให้กับทางด้านของเบลลี่ไป0-2ครับ สปอร์ติ้งลิสบอนครับเอาชนะทางด้านของเลอาโอเซนโซดัตไป3-0ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่อยากทราบสกอร์ผลบอลคู่ไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้นะครับรำลากันไปเลยครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าของแท้ต้องโลโก้สีแดงเท่านั้นครับผมสวัสดีครับ